Cut หนึ่ง take หนึ่ง 3Bone
แล้วเดฟอะเริ่มสนใจการเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าจะให้พูดถึงว่าสนใจการเมืองแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเด็กมากๆเลย ตอนนั้นพ่อชอบดูข่าวเกี่ยวกับการเมืองมากๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะทำไมต้องดูแล้วทำไมเขาต้องทะเลาะกันนู่นนี่นั่นไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ย ช่วงมหาลัยมันก็จะมีเหตุการณ์แบบว่าเสือดำอย่างเงี้ยเริ่มมีเห็นความไม่ยุติธรรมขึ้นมา ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยแบบทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งก็คือเพลงยุติสัตว์ในช่องของผม ซึ่งมันจะมีแบบว่าเป็นเพลงแรกเลยที่พูดถึงเกี่ยวกับการเมือง
โลกเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรสัตว์ดุร้ายย่อมเหนือกว่าสัตว์ที่อ่อนแอก็ตกเป็นอาหารของเสือป่าใครเหนือกว่าก็สร้างตนมีอำนาจสัตว์เล็กมึงอย่ามาขวางระวังชะตามึงถึงฆาตพอสัตว์ฆ่าสัตว์มึงจะสัตว์ประเสริฐพวกสัตว์บังเกิดมึงฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์แล้วตั้งตนเป็นสัตว์ประเสริฐทุย
ตอนนั้น แล้วผมก็เริ่มสนใจจนมันเกิดเหตุการณ์พลิกผันในชีวิตของตัวเองก็คือต้องเรียนจบแค่ปี2แล้วก็ drop ไปทำงานก็เลยเข้าใจกับบทบาทในหน้าที่ของการทำงานในประเทศเลยแบบว่าในเมืองกรุงอะว่ามันลำบากขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า ไม่โอเคกับสิ่งที่ทำไม่อยากวนลูปอยู่กับชีวิตแบบนั้นแบบทำงานนอนตื่นมาทำงานนอนอะไรแบบเนี้ยชีวิตมันรู้สึกว่าวนลูปมากแล้วก็เลยแบบ มันไม่ใช่อ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่ แล้วก็ปกติเป็นคนชอบแรปอยู่แล้วก็เลยแบบ พอดีมีรายการ Show Me the Money เข้ามา ก็เลยนำเรื่องราวแบบว่าปัญหาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปเล่ามันก็ปัญหาชีวิตของตัวเองมันก็เลยสอดคล้องกับการเมืองตั้งแต่ตอนนั้น ใช่
โย่ กูเสียเงินให้กับแรปมากกูได้มันขนาดพวกมึงยังอยู่บนเตียงแล้วแถมยังได้กัน yo what's up กูได้แค่ไล่คำเพราะไม่บอกกูไม่ฟังจะทำทำไมไม่ได้ตังค์อ่ะกูขอแค่ได้ทำอ่ะเพราะคำที่กูสเปซชีวิตตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงอาทิตย์มาคิดกูเชื่อว่าแรปจะสร้างเงินพาณิชย์และทุกๆวันกูซิกขึ้นแต่บันไดไม่มีลิฟต์จนกูมายืนอยู่หน้าเมืองสร้อยกูมึงเอามาดิ bitch โอ้
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองของเดฟ
จุดเปลี่ยนทางการเมืองเลยก็คือพอจบจากโชมีแล้วผมไม่ได้เข้ารอบต่อมันก็เลยทำให้ผมคิดว่า ชีวิตแบบไม่อยากกลับไปทำงานวนลูปอะไม่อยากกลับไปทำงานที่แบบร้านอาหารล้างจานนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็เลยต้อง ทำยังไงดีแล้วก็เห็นที่เขาชุมนุมครั้งแรกอะที่อนุสาวรีย์อะใช่แล้วพี่ฮอกก็ไปเล่นพอดี ก็เลยแบบว่า หลังจากที่เล่นจากงานนั้นมาแล้วพี่แกโดนคดีอะไรพวกเนี้ย งานต่อไปแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองมีไฟอยากไปร่วมม็อบด้วย แบบเป็นม็อบครั้งแรกเลยอ่ะก็เลยติดต่อพี่ฮอกไปว่าพี่ฮอก ผมอยากไปเล่นกับพี่เอาผมขึ้นไปเล่นด้วยได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ก็คือทักไปแบบหน้าด้านๆทั้งที่พี่ฮอกก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรเรามาก พี่ฮอกก็เลยแบบว่าได้ดีมาดีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ให้ค่ารถมา ก็มาแล้วก็มาเจอกับพี่อาร์ตจากโคบอย แล้วก็เริ่มงานแรกที่ ธรรมศาสตร์เลยเป็นงานแรกที่แบบว่าขึ้นเวที ตอนนั้นก็ยังไม่มีเพลงการเมืองที่เอาไปเล่นเท่าไหร่ก็จะได้เพลงที่แบบว่า ตอนที่โชว์เมียที่แบบว่าใส่เชือกแล้วผูกคอดึงอะไรแบบนั้น ก็เป็นโชว์แรกตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่เข้าสู่การเมืองเลยตอนนั้น
ไม่ได้ยินแล้วจำปนจะของอำนาจสมกองที่มึงในมองข้ามทุกอย่างที่มึงจะต้องแก้แต่มึงมองไม่มันก็จะรับได้ อีกกี่ชีวิตที่มึงต้องดูแล เริ่มจะอ่อนแอไม่มีแรงทนภาวะความจนเข้ามาทิ่มแทงเขาแขวนเชือกมัดปมแล้วมองกระจกกันจบชีวิต ลง
กูมองไปในกระจก
กูมองไปในกระจก
ถามตัวเองเห็นอะไร
ถามตัวเองเห็นอะไร
กูมองไปในกระจก
กูมองไปในกระจก
จริงๆกูมันเป็นใคร
จริงๆกูนั้นเป็นใคร
ก็อย่างที่บอกอ่ะก็คือหน้าด้านขอ <laughs> พี่ฮอปไปบอกว่าอยากไปแบบว่าขึ้นเวทีอะไรแบบเนี้ยพอได้ขึ้นไปเป็น hype man ให้พี่อาร์ตอะไรแบบเนี้ยพี่ฮอปก็เลยดึงเข้า RID เลย
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นเลยได้เข้าเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเดฟอะรู้จักทะลุฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่
ม็อบมันจะมีแต่ละ phase ของมันใช่ไหมแล้วมัน ระหว่างนั้นก็คือแบบ เรากลับไปอยู่บ้านที่โคราชแล้วอยู่ดีๆก็แบบว่ามีกิจกรรมทะลุฟ้าเข้ามาแล้วก็หาโอกาสที่จะแบบว่าเข้ามาในกรุงเทพเหมือนกันแต่คิดว่าถ้าแบบว่าขึ้นรถทัวร์มาเลยมันจะ ไม่ใช่นะ ส่วนตัวก็คือพี่อาร์ตพาไปเจอพี่ไผ่ที่อนุสรณ์สถาน14ตุลาอยู่แล้วก็เลยสนิทกับพี่ไผ่ตรงนั้น ก็เลยแบบว่าเรียกที่จะมาเดินทะลุฟ้าเพราะว่า พี่ไผ่เป็นคนนำงานนี้อะไรแบบเนี้ย
คือมันเดินไกลอะเดฟน่าจะรู้ว่าโคราชจากกรุงเทพมันไกลทำไมเลือกที่จะเดินทั้งๆที่แบบเออเราก็แต่งเพลงทั้งๆที่ไม่ต้องเดินก็ได้อะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าตอนที่ผมไปเดินเนี่ยผมสามารถแบบว่าเก็บเกี่ยวสิ่งที่แบบว่าเจอระหว่างทางเอามาใส่ในแรปได้ ถ้าแบบว่าอยู่ที่บ้านแล้วเขียนเนี่ยอาจจะไม่มีเนื้อหาพวกนั้นเข้ามาก็ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญเพราะว่ามันแบบว่าเป็นการเดินจริงๆแล้วเพลงมันก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่มันเป็นความจริงแบบ ทุกอย่างแบบสามารถแบบว่าไปด้วยกันได้ จนถึงแบบว่าจุดสุดท้ายของหมู่บ้านที่โดนสลาย แล้วเพลงนี้ก็ออกมา
การที่มีคนยืนหยัดต่อสู้ มันทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของความเป็นคนใช่ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจำนวนคน มันเกี่ยวกับเรื่องจำนวนของใจ
พวกกูเดินทะลุฟ้าแต่ดินกูพร้อมปะทุแต่โกนให้กันหมดได้ยินสติวิธีกูไม่มีอาวุธพวกกูเดินทะลุฟ้าโคราชไปถึงอนุ247.5กูเดินผ่านหน้าพญา
คือเราไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอะเดฟกลับบ้านหรือเปล่าตอนที่หมู่บ้านโดนสลาย
อืม ก็คือขอตัวกลับไปอัดเพลงเพราะว่าเป็นเพลงต่างในช่องของตัวเองที่เป็นแบบว่าเพลงเกี่ยวกับความรักการเมืองอะไรแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่สนใจถึงฉันจะต้องไปตายหัวใจเธอเป็นรัฐบาลชอบก่อรัฐประหาร 1 2 3 4 5 ฉันยังตะโกนว่า I love you 6 7 8 9 ที่เธอมีแต่คนตะโกนว่า I เชี่ยตู
ก็เลยทำให้แบบว่าตื่นเช้าขึ้นมาอ้าวหมู่บ้านเราสลายแล้ว <laughs> ก็เลยตกใจนิดๆแล้วก็รีบไป หาที่หมู่บ้านเลยอะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่
เพื่อนไปหมดแล้ว
ใช่เพื่อนไปหมดแล้วก็ไปเจอ พี่เลิศอยู่นั่นแล้วก็ช่วยกันแบบว่าทำกิจกรรมตรงนั้น ต่อใช่
เดฟรู้สึกยังไงกับกระบวนการยุติธรรมที่แบบเขาไปสลายเพื่อนเราตั้งแต่เช้าเลย ทั้งๆที่เหตุผลบางคนบอกว่าเหตุผลที่มันสลายเพราะว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีถ่ายรูปรัฐมนตรีอะไรเงี้ย
อืม ก็เหตุผลเขาก็แค่ต้องการที่จะเคลียร์เราออกแค่นั้นแหละ ก็เขาก็มองเหมือนเราแบบว่าเป็นฝุ่นแล้วกันเออแค่แบบว่าเฮ้ยทางมันไม่สะอาดว่ะแต่ต้องถ่ายรูปแล้วไอ้เหี้ยปัดหน่อยก็ได้อะไรแบบเนี้ยก็ปัดเราออกไปเลยเออโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรรองรับ ก็ประมาณนั้น
แล้วในอนาคตปีนี้เราจะมีปล่อยเพลงอีกไหม
ก็มีก็อยากปล่อยซึ่งมันเป็นเพลงของตัวเองแต่มันด้วยความเป็นเพลงของตัวเองอ่ะมันไม่มีใครมา support ซึ่งแบบถึงแบบว่าจบจาก แข่งจาก The Rapper มาแล้วเราแบบว่ามาสู้เรื่องการเมืองแบบเนี้ย เราก็จบมาจากรายการเหมือนกันแต่เส้นทางของเราทำไมต่างจากเขาวะเราทำไมไม่มี สิ่งที่แบบว่าคนมาเห็นใจหรือว่ามา support เราในการแบบว่า สิ่งที่เดฟสู้ก็คือแบบว่าใช้เพลงในการสู้เดฟก็อยากแบบว่ามีคนมา support ในการทำเพลงเพื่อเอาไปสู้ แต่กลับว่าเราไม่มีงบที่จะมาทำตรงเนี้ยเออเราก็ได้แค่แบบว่าใช้แรงในการสู้แล้วเพลงก็ไม่ได้ปล่อยสักทีอะไรแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นปัญหา
ช่วยอาจจะแรปได้ไหมให้แรปสดได้ปะ
ได้ได้ มีแรปที่เขียนไว้อยู่
ก็ยังคงตั้งคำถามว่าสิ่งที่ทำเมื่อไหร่จะจบยื้อระบบยันการศึกษาปลายปากกาก็ยังคงจดก็แค่เสร็จไปอีกบท ปิดไปอีกปกแต่ปัญหาก็ยังคงอยู่สวัสดีครับคุณครูที่ควรเคารพ ก็แค่ขึ้นที่กระทบพัดขึ้นมาแล้วก็ลดสิ่งที่ทำเป็นกระแสไม่ทำต่อก็ถูกลบปัดแค่ฝุ่นในกระจกลดทางที่ประสบพบผ่านไปอีกวันระบบก็เหมือนกระจกที่กลับมาสกปรกและ เราก็เพียงแค่ฝุ่นที่อยู่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกฎหมายก็แค่ไม้กวาดที่คอยจะปัดให้ทางสะอาดถูกกดพบความลำบากฝุ่นไหลไปกองเพื่อบ้านที่จากนั่งมองฝุ่นที่หน้ากระจกนึกก็ตลกไม่อยากจะปัด
ครับผม